ดีครับพี่น้อง พามาเลาะเบิ่งอันบักกอก บักกอกใส่ตำบักหุ่งแหมครับ เบิ่งหน่วย หน่วยน้อยอยู่คือเก่า คือเก่าอยู่ครับ เบิ่ง มายามใดก็หน่วยน้อย หน่วยน้อยนะครับ เบิ่งนี่ หน่วยบ่ใหญ่จักเทื่อ มันส่ำนี่บ่ มันกระแด่งบ่ หรือจั่งใดนี่ นะครับ มาเบิ่งใกล้ๆ หน่วยน้อยๆ นึงครับนี่ ต้นใหญ่ต้นดกอยู่เด้ครับ หน่วยดกว่าซั่นพุ้น ทางพุ้นกะพองครับพี่น้องเอ้ย อันนี้คือบักกอก บักกอกตำบักหุ่งแหมครับ เบิ่ง ดกเป็นส้วมเป็นแซงอยู่ คักแน่เลยคันความดกนี่ แต่ว่าหน่วยใหญ่บ่เป็นจักเทื่อเนาะ เบิ่งครับ มาเลาะหลายรอบแล้วแหมครับ จั่งว่า คันว่าใหญ่นี่ก็สิบ่ทันเขาเจ้าเด้ครับ เจ้าก็สิมาเก็บก่อนเนาะ มันบ่สูงเด้พี่น้อง นี่เบิ่งง่าพี้ เบิ่งครับพี้ ง่าพี้ก็หน่วยว่าซั่น นี่ อันนี้คือตรงๆ แน่นี่ครับ นี่เห็นบ่นี่ อันนี้คือเป็นตรงๆ กว่าสิใหญ่ทัน บ่ทันเขาดอกนี่ คันใหญ่แล้วเนาะ นะครับ เบิ่งพี้ ออนซอนดก ความดกนั่นนะครับ อันนี้มันเป็นที่แบบสาธารณะเขาเจ้านะครับ นี่ หน่วยนี่ไหมครับ นี่ ต้องให้เลือกเด้ครับ นี่เลือกมีหน่วยใหญ่อยู่ หรือว่าเฮาสิเก็บไปเนาะ นะครับ ลองเก็บเบิ่งเนาะครับเนาะ เบิ่งเนาะครับพี่น้อง มันมีหน่วยใหญ่อยู่ ลองเก็บไปเบิ่งเนาะครับ สิได้บ่ จักหน่วยสองหน่วยติ เห็นไหมครับ นี่ นี่หน่วยใหญ่ เออ นี่หน่วยหนึ่ง นี่ หรือว่ามันใหญ่ส่ำนี่พี่น้อง ใหญ่ส่ำนี่เลย หรือบ่จักเนาะ เบิ่งนี่ ลองเก็บไปเบิ่งสิใส่ได้บ่ ตำบักหุ่ง โอ้ พุ้น นี่ครับ นี่หน่วยหนึ่ง หรือว่ามันเป็นพันธุ์น้อยๆ ส่ำนี่บ่ อาจสิบ่ได้ดอกพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งเห็นผักขี้เหล็กอยู่พี่น้องพุ้น ทางพุ้นมีผักขี้เหล็กพร้อม นี่ เดี๋ยวพาไปเก็บผักขี้เหล็กมาครับพี่นี่ โอ้ พุ้น ผักขี้เหล็กหลายเลยครับ ไปเก็บผักขี้เหล็กกันครับบัดนี้ อันนี้คือต้นมะกอกว่าหั่นเนาะครับ ที่เฮาลองเบิ่งมาเจาะเบิ่งเนาะ นี่มีผักขี้เหล็ก เฮาก็สิเก็บผักขี้เหล็กไปแกงนำครับนี่ เอ้ย บ่มีเพี้ยเด้อพี่น้อง งามอยู่ แกงผักขี้เหล็กอีกแล้วครับ มื้อนั้นก็เก็บไปแกง มื้อนี้ก็สิเก็บไปแกงอีก นี่ ได้อยู่ อันนี้มันเป็นต้นน้อยเนาะ ไป เฮาลองไปทางพุ้นเนาะพี่น้อง อู้ พุ้นนี่ต้นพุ้นก็มีนั่น มีหลายต้นอยู่ครับ ข้างๆ กันเนาะ ไปกันเลยครับ อันนี้ต้นหนึ่งทางนี้ เช่นเดิม อีกฟากฝั่งหนึ่งของอันต้นมะกอก พี่น้อง มื้อนี้แดดแบบจักหน่อยจักบดๆ แดดๆ บดๆ อยู่ซี่นี่แหละครับ นี่ ยอดมันกำลังป่ง มีหลายเติบอยู่ดอกนะ หลายต้น มีหลายต้นครับ อันนี้มันเป็นที่แบบสาธารณะเขาเจ้านะครับ ของไทบ้าน อีกหมู่บ้านหนึ่งดอกครับนี่ เนาะครับ ได้ต้นละน้อยๆ ต้นละน้อยเนาะ เก็บรวมกันก็ได้หลายดอก อันนี้แหละครับ อันวิถีชีวิตไทบ้านเฮาเนาะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบอันหาเฮ็ดนาเนาะพี่น้อง เขาเจ้าก็แต่ละคนก็เวียกหลาย เดี๋ยวก็หาหญ้าหายุงให้งัวให้ควายเนาะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงยากอยู่ดอก คนที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเป็นทาสงัวทาสควายเนาะครับ ไป ให้ตัวอีกต้นหนึ่งต่อนะครับบัดนี้ พี่น้อง ก็อีกต้นหนึ่ง ก็ยังคงเห็นต้นนั้นมะกอกคือเก่า อยู่รอบๆ นี่แหละครับ รอบๆ ต้นมะกอก นี่นะครับ ยอดก็ยอดงามอยู่ครับนี่ บ่มีเพลี้ยพร้อม บ่มีเพลี้ยลงพร้อม หาลางต้นนี่เพลี้ย ลางหม่องอะต้นแบบเพลี้ยหลายนะพี่น้อง อันนี้ฝั่งทางพุ้นเพิ่นสิปลูกหม่อนไหมครับ เป็นของอันศูนย์ศิลปาชีพ ของอันโครงการของอันราชดำริไหมครับ ของราชินี ของพระพันปีหลวงไหมครับ อีกต้นหนึ่งพี่น้อง ได้ต้นละนิดละหน่อย รวมกันเนาะ ก็หลายเองดอก โอเค ผักขี้เหล็กอัน อยู่ทางกรุงเทพฯ ก็อันซื้อกินอยู่เด้ครับ แต่ว่ามันหักใบมันสิมีแต่ใบแบบแก่แล้วไหมครับ อันนี้ก็สิเป็น เฮาสิแกงเฉพาะใบแบบมันอ่อนๆ แน่นะครับพี่น้อง มันก็สิ ความแบบแซ่บมันก็สิต่างกันอยู่เด้ แม่นบ่ครับพี่น้องว่า แกงขี้เหล็ก อ่ะ ในเท่านี้ครับต้นนี้ ไปต่อครับ นี่ครับ มาอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ ข้างในก็สิฮกแน่นะครับ มีแต่หญ้า มีต้นไม้ต้นหญ้าปกคลุมนะครับ ทางนี้ แต่ว่ายอดก็หลายเติบอยู่เด้ ต้นนี้ก็ได้เนาะ นี่ ได้หลายเติบอยู่เด้ต้นนี้พี่ มันลังโป่งนี่พี่น้องพี่ โอ้ แดดเริ่มฮ้อนแล้วพี่น้อง แดดเริ่มฮ้อนแล้วเด้ครับนี่ เสียงรถเขาเจ้า โอ้ย แดดเริ่มฮ้อนแล้วบัดนี้ อันนี้มันบ่จักต้นหยังเนาะครับ นี่ขึ้นเต็มไปหมดเลยเนาะครับ ไปต้นอื่นต่อ ได้เท่านี้แหละครับนี่ เดี๋ยว อ่ะครับ ต้นน้อยๆ ต้นละนิดละหน่อย นี่จะสองสามยอดครับต้นนี้ มันต้นน้อยเนาะ ไปต่อครับอันนี้ ต้นนี้ พุ้นทางพุ้นหลายต้นเลย มันสิมีแบบว่าอันออกแดงออกขาวแน่อยู่นี่เนาะครับ มีขาวมีแดงติ บางอัน นี่มันจังยอดจังซี่แหม นี่แดงแดง มันสิต่างกันอยู่ครับ หาลางต้นแหม ความต่างของแต่ละต้น ยอดมันนะครับ กินได้คือกันครับ แต่ว่ากินได้คือกัน โอเค อันนี้ก็สิบ่แดงปานใด เนี่ยเบิ่งครับพี่น้อง ต้นนี้ ต้นนี้น้อยๆ บ่สูงนี่ แต่ว่ามียอดนะครับ อันนี้คันเด็ดเท่าใดเพิ่นก็แฮ่งสิป่งอีกเนาะครับ พี้ต้นหนึ่งครับ พี้ต้นหนึ่ง มีแต่ต้นบ่สูงดี สามารถเก็บได้นะครับ คือจั่งฝนสิมาแท้พี่น้อง เบิ่งมืดตื้อๆ มาละ จั่งใด นี่ฝนสิฮำติ นี่ฝนสิฮำเฮาติเนาะบัดนี้ เฮาสิบ่ติดฝนซะติ คือมืดตื้อๆ มาละ โอเค ฝนมา ฝนมืดมาละพี่น้อง มันคือแดดอยู่ เอา ย้านฝนเด้อบัดนี้นะพี่น้อง ได้ส่ำนี้แล้ว พอแกงอยู่ดอกครับ ได้หลายเติบอยู่เนาะครับเนาะ จั่งใดคลิปนี้ก็ฝากรับชม ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ